สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอา Philodendron มาฝากนะครับ เป็น Philodendron sp หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าเศรษฐีมีทรัพย์นะครับ เป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะส่งเสริมให้มีบารมีและค้าขายร่ำรวยนะครับ รับเงินรับทองเข้าบ้านเนื่องจากใบของใบใบของเขาเป็นใบไม้เดี่ยว เวียนรอบลำต้น ใบจึงชี้ไปรอบทิศทางครับ ซึ่งหมายถึงบารมีนะครับ แล้วก็การที่ใบเขาหงายขึ้นเหมือนกับมือที่รอรับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือการรับโชครับลาภเข้าบ้านนะครับ ปัจจุบันบ้านเราก็เห็นแต่ต้นเล็กๆนะครับ อยู่ตามร้านที่เขาขายต้นไม้หรือว่าร้านกาแฟหรือช็อปต่างๆ ตามห้างนะครับ ส่วนไอ้ฟอร์มใหญ่ๆโตๆสวยๆมันต้องใช้เวลาเลี้ยงหลายปีนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมุดเข้าไปอยู่ในรั้วของเศรษฐีนะครับทางหลังกำแพง ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ เป็นไม้ที่ชอบร่มร่ำไรนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นเหมือนฟิโลทั่วไปนะครับ ชอบดินชุ่มน้ำแต่ไม่แฉะไม่ขัง อย่าให้โดนแดดเป็นเวลานานใบเขาจะมีขอบเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นใบไหม้นะครับ ถ้าอยากให้สวยก็หมั่นล้างใบเขาแล้วก็ผ้าเช็ดน้ำที่ผสมกับน้ำมันมะกอกหน่อยๆนะครับอย่าผสมเยอะนะครับ เช็ดใบเขาจะมันเงาตลอดเวลาแล้วก็เปล่งประกาย มีแสงมีออร่าตลอดนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะครับ เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ตอนกิ่งนะครับ แล้วก็แยกหน่อนะครับ แต่ว่าถ้าเวลามันออกดอกมันจะมีโชคกับคนที่เลี้ยงนะครับ ให้โชคกับคนที่เลี้ยงนะครับ คนที่ดูแลมันนะครับ